เช้าค่ะที่เราท้งหลายมาร่วมกันถวายค่ะแล้วก็ได้รับประโยชน์เกื้อกูลนจากการที่เป็นวันเกิดของท่านค่ะ,คะ นี้ค่ะอาหารทานอาหารร่วมกันนะคะทานอาหารร่วมกันค่ะลูกสาวของแม่น่องค่ะนี่แม่น่องค่ะ มีท่านในพลค่ะค่ะรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ